ตัวไหนอยครับ
สวัสดีครับ ผมจันนาครับ
ครับอ๋อก็ซ้อมอยู่ที่
ช.รัตนชัยเหมือนเดิมครับ
อ่าซ้อมมากี่วันไฟต์นี้
ซ้อมมาเยอะอยู่แล้วครับคือ
หลายเดือนอยู่นะแล้วเรากู้บ้างซ้อมมีใครบ้าง
ครับ มีพี่น้องขับมากับจากบ้านมาครับ
อ่า ก็กลับมาซ้อมได้หลายเดือนเลย
ครับ ครับผม
นะครับ วันนี้เจอใครรู้ไหม
ยังไม่รู้เลยครับยัง
ยังไม่รู้เลยนะ แต่วันนี้มาเกินเท่าไหร่
เกินหนึ่งขีดครับหนึ่ง
เออหนึ่งหนึ่งปอนด์
หนึ่งปอนด์
หนึ่งปอนด์นะ คิดว่าไหวไหม
ไหวครับ
ไฟไฟต์นี้จะคุมมากี่โลเนี่ย
คมมาสองโลครับ
สองโลนะ ก็ไม่เยอะเนาะ
ครับ
วันนี้หมดต่อยหมัดเหมือนเดิมไหมเนี่ย
เหมือนเดิมครับ
บูเหมือนเดิมไหมเนี่ย
บูเหมือนเดิม
เอ้ยได้กลับไปเคลื่อนไหวที่บ้านหรือเปล่า
กลับไปได้สุ
ได้ต่อยกี่ไฟต์
ได้สองสามไฟต์
อ่า เป็นไงเป็นไง
ก็ชนะแพงครับ
อ๋อก็มีชนะมีแพ้
ครับ
นะครับผมแล้วกลับมาห้ายกนี่
อ่า
ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ไม่ครับปกติธรรมดา
เออไม่ก็ปกตินะเหมือนเดิมเนาะ
ครับ ครับผม
อ่ะอายุอะไหรแล้วครับ
เอ่อยี่สิบห้าแล้วครับ
คนประเทศ
เอ่อกัมพูชาครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่ครับ
เอ่อหกสิบสองหกสิบสาม
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยบูครับ
ซ้ายหรือขวาครับ
มวยซ้ายครับ
สูงร้อย
หกสิบห้าครับ
เราชกมวยมารวมๆทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ก็ประมาณกับห้าสิบกว่าไฟต์ครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ครับ ชาวชาวไทยทุกคนช่วยให้กำลังใจผมด้วยครับ
ครับผม
ครับ
บูเหมือนเดิม
ครับผม
ขอบคุณครับน้ำต้นหน่อยครับ
ผมชนะสิทธิ์แกงกะลูมวยไทยครับ
ครับ วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบครับ
มาสอบเกินไปเท่าไหร่
จุดสามครับ
จุดสามนะ ก็สบายสบายๆ
สบาย
เราคุมมากี่โลเองเนี่ย
โลสองโลครับ
โลสองโลนะ แล้วเราซ้อมอยู่ไหนครับ
อยู่ภูเก็ตครับ
อยู่ที่ค่าย
เอ่อเอ่อค่ายแกงกะลูครับ
ค่ายอะไรนะ
ค่ายแกงกะลูครับ
แจงกะลูนะ
ครับ
ก็ว่างซ้อมมีใครบ้าง
ก็มีพี่ๆในค่ายเยอะ
ครับผมไฟต์นี้เก็บตัวมากี่วันเนี่ย
ก็สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์ได้นะ วันนี้เจอกับใครครับ
เอ่อพี่จันนาครับ
จันนานะ เคยเห็นเขาชกไหม เป็นไง
เคยครับ ก็หมัดหมัดหมัดก็ดีครับ
อ่าสไตล์บู๊เลย วันนี้ระวังเกมวางแผนไงดี
ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆนะฝีมือ ล่าสุดชกที่ไหนมาเนี่ย
ที่ลุมลุมพินีครับ
เป็นไงวันนั้น
ชนะ
ชนะมานานหรือยัง
ก็เดือนที่แล้วครับ
เดือนที่แล้วก็ได้ชกต่อเนื่องเลยนะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกครับ
คนจังหวัด
หนองคายครับ
ปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเก้าเนี่ยครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยก็มวยเดินครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบ
เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ครับ
ก็สามสิบกว่าครับ
ครับฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยวันนี้
ครับเชียร์ช่วยเชียร์ชนะสิทธิ์แกงกะโลมวยไทยแล้วครับ จะไม่ทำผิดหวังครับ
ครับ ขอบคุณครับ